เดี๋ยวคอยดูรถดูอะไรให้เขาด้วยนะครับ อันนี้เรา
หมดเลยนะครับ
อ๋อ
ครับพี่ไอกิจกรรมนี้เราจัดมาตั้งแต่วันไหน
จัดมาเมื่อวันที่ 12
ตอนนี้มีผู้บริจาคมีเข้าผู้บริจาคเข้ามาเยอะไหมครับ
ผู้บริจาคจากสายทานน้ำใจของชาวอีสานเราเยอะมากครับหลั่งไหลเข้ามามีทั้งเสื้อผ้า อาหารแห้งอุปโภคบริโภคยารักษาโรคทุกอย่างเลย
ตอนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่คาดการณ์
ที่เราส่งขึ้นไปแล้วนะครับที่เชียงรายประมาณ 5 คันรถ 10 ล้อแล้วครับ
ส่วนใหญ่เป็นอะไร
เป็นมีทั้งน้ำอาหารแห้งแล้วก็เสื้อผ้านะครับที่เชียงรายและหนองคายเราก็ขึ้น ไป 4 คันรถ
เราจัดอย่างนี้ทุกปีใช่ไหม
ถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับท่านประธาน ของโรงแรมโคสะคุณชาติชายโคสะวิสุทธิ์ อยู่นิ่งไม่ได้ครับต้องรีบดำเนินการทันที แล้วก็ประสานหารถส่งให้ได้ไวที่สุด
ตอนนี้มีใครเข้ามาช่วยบ้างไหมครับ
ตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก ไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็บริษัทโลจิสติกส์แห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมแม่ดีเด่นจังหวัดขอนแก่นครับ
มาช่วยเลยยังไงบ้างครับ
นำรถ